เออเออ อย่า อย่าสอนปลาปลาคอน้อยกันเด้อบอกปลาคอน้อยสองคน
สมมวนแค่นอนสมมวนแค่นอนเสียงเสียงน้องเสียงแค่
อือ
มา เด้อมาวันเอาฟังเสียงของ สุขประทานกันมา ทายสายละยาย เรายังไม่ของนี่นาสาวรุ่นสาวลามามา สวิง
โอ้โห เหมือนบาทลองวัวบ่เหลียดอก เจ้าเฮ้เฮ้ ถ้าเหมือนเราออกคุณเด้อของทหารเด้อ
เสือกันมามาจะน้อยเจ้าใหญ่ผู้บ่าวยุคไฟตัวเราไปจำปา ทองก็กินจับมา ที่ก็จับมาใจกองไฟฟ้าสารบน สวิง
ยาวเอเคต้องสั้นแต่ว่าพี่กิจน่าจะต้องสั้นนะคนแก่ไม่กล้าต้องสั้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ อะไรเอ้ยระวังสีใช้ ตักก้นอยู่เด้อ วันหนึ่งสีใช้ การไฟฟ้าไปสวดทั้งพุ่นละเด้อ จูบ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ยบอกตัวน้อยสองคนน่ะหักแท้เนาะ ก็มีลูกสาวไปยกให้ เฮ้อเฮ้อ ยายไม่จะไปแกะเธอได้ล่ะเสียดายของ ชุดนี้มีเซิงสวิงนะครับ เป็นดนตรีเก่าๆนะครับ ขอบคุณ พี่น้องจากที่มาจากบ้านไกลด้วย พี่น้องเดินขาพี่น้องวัดสิงห์พี่น้องไทยทรงดำด้วยนะครับ ชมชุดการแสดงเหลืออีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้เป็นชุด คนรักสุขภาพบ้านดอนคา โดยการนำของครูสมพลหอมบานเย็น เฮ้ เมื่อยบ่ปะลา เมื่อป่า